ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็แนะนำคลิปนี้เลยให้ควรเปิดดูเป็นคลิปแรกก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกาย พูดถึง diet ควบคุมสารอาหารมือใหม่นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ข้อด้วยกัน เริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับ ก็จะพูดถึง mindset แล้วก็ goal นะครับ โดยปกติเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะกลัวสารอาหารบางอย่างที่เราไม่กล้ากินเข้าไปนะครับ ขอให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ คือสารอาหารทั้งหมดเนี่ยเราสามารถรับประทานได้นะครับ
ปอกทุเรียน สำเร็จแล้วนะครับ มีดก็ไม่คมนะครับ แม่ส่งมาให้ ผมนึกว่ามีดคม ไม่เป็นไร แต่ก็ได้อยู่ ได้กินอยู่นะครับ
และนี่คือสภาพหลังจากกินทุเรียนหนึ่งลูกนะครับ คือแบบ บวมเลยอะเหมือนโหลดน้ำตาลเข้ากระแสเลือด
ทุกคนวันนี้ผมจะมาเช็คสภาพกันนะครับ หลังจากกินทุเรียนไปนะครับก็จะเป็นสภาพตอนตื่นนอน ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ แล้วก็หน้าก็ โทรมๆนิดนึง นะ เก่งก็จะได้ประมาณนี้
ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ KFC junk food หรือว่าเค้กอะไรเงี้ยครับ คือกินได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ปริมาณที่ร่างกายเรารับได้นะครับ และไม่ควรกินเยอะจนเกินไป มันจะมีผลข้างเคียงอย่างเช่น ถ้าเกิดเรากินน้ำตาลเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราหิวง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเน้นสัดส่วนไปที่โปรตีนเนี่ย ร่างกายของเราก็จะไม่ค่อยหิวนะครับ แล้วก็จะใช้ เวลาในการเผาผลาญตัวโปรตีนเยอะขึ้น ซึ่งทำให้เราไม่ค่อยหิวนั่นเองครับ ก็หลายๆคนนะครับ ก็จะมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน เราอย่าเพิ่งไปเคลมว่าเราทำแบบนี้คือเราถูกต้องนะครับ คือผมก็ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดในการออกกำลังกายที่ลดหุ่น คนอื่นอาจจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่น เพิ่มน้ำหนัก เราอาจจะถามว่าคนบางคนเนี่ยเขาไปยิมทำไมเขาดูไม่มีซิกแพคเลยอย่างเงี้ยคำถามผมก็เคยได้รับมาเหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นผมก็ตอบไม่ถูกนะครับ เพราะว่าร่างกายคนเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไวขนาดนั้นนะครับ บางคนเข้าไปยิมเนี่ยอาจจะเดือน 2 เดือนเนี่ยยังไม่เห็นซิกแพคนะครับ แต่ว่าถ้าเขามั่นใจว่าวิธีการที่เขาทำนั้นถูกต้องนะครับ ยังไงทุกคนก็ไปถึงปลายทางเช่นเดียวกันครับ บางคนอาจจะทำการ bulking อยู่นะครับ ซึ่งบางคนอาจกำลัง lean อยู่นะครับ ซึ่งเป้าหมายแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ว่าปลายทางเนี่ยก็คือเขาได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนั่นเองครับ ข้อที่2นะครับคือ daily routine นะครับ บางคนเนี่ยเขาทำงานแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างบางคนเป็นหมอ บางคนเป็นพยาบาล บางคนทำงานเป็นกะ บางคนเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ย ก็จะมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลา 24 ชั่วโมงนั้นเราจะแบ่งทำอะไรก็แล้วแต่คนนะครับ ซึ่ง daily routine ที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือสารอาหารที่เขารับประทานเข้าไปในแต่ละวันนะครับ จะแตกต่างกัน บางคนเนี่ยตื่นเช้ามานะครับข้าวเหนียวหมูปิ้ง หรือว่าบางคนกินกาแฟ บางคนกินเค้กอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่เหมือนกันอีก ซึ่งตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะครับ ก็แล้วแต่คนด้วย บางคนก็จะไม่สะดวกทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็จะเริ่มพูดวนแล้ว ก็จะเข้าประเด็นเลยแล้วกันว่า สมมติว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆชวนไปสังสรรค์ตอนกลางคืนเนี่ย เราก็ควรจะจัดสรรปันส่วนสารอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวัน อย่างเช่น 3มื้อหลักเนี่ยอาจจะกินให้น้อยหน่อยนะครับแล้วก็ไปเน้นมื้อดึกแทนนะครับโดยที่ปริมาณแคลอรี่เนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะครับเราควรเผื่อกรณีที่แบบเราต้องกินโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับควรจะควบคุมให้ปริมาณสารอาหารอยู่พอเหมาะเสมอๆนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อร่างกายของเราเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการควบคุมอาหารเป็นครั้งแรกๆนะครับโดยที่เราจะลดปริมาณน้ำตาลลงนะครับแล้วก็กินเน้นโปรตีนเป็นหลักนะครับโปรตีนกับไขมันคาร์โบไฮเดรตประมาณนี้นะครับโดยที่เราจะตัดพวกชา น้ำหวานอะไรเงี้ยออกไปเกือบทั้งหมดนะครับก็แรกๆนะครับร่างกายอาจจะยังไม่ชินนะครับเพราะว่าน้ำตาลเรามันลดลงนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการหงุดหงิดหรือว่ามีหิวบ้างนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาดึกเนี่ยก็จะหิวบ่อยนะครับขอให้เรารู้ไว้นะครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ร่างกายของเราเริ่มปรับตัวนะครับซึ่งประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับร่างกายจะเริ่มชินนะครับแล้วก็จะไม่ต้องการน้ำตาลนะครับแล้วข้อดีของการลดน้ำตาลนะครับมันช่วยอะไรบ้างนะครับหน้าตาของเราจะสดชื่นนะครับแล้วก็คือไม่เป็นสิวไม่เป็นอะไรง่ายนะครับผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าการหิวเป็นเรื่องปกตินะครับก็ข้อที่4นะครับจะพูดถึงโภชนาการนะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า กินมากเท่ากับอ้วนกินน้อยเท่ากับผอมหลักการนี้ก็ยังคงใช้ได้เสมอนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสารอาหารหรือโภชนาการที่เรารับเข้าไปเนี่ยมันกินมากหรือกินน้อยนะครับร่างกายมันก็ไม่ได้มีตัวบอกว่าเรารู้ว่า limit ของเราคือเท่านี้แล้วเราจะกินเท่านี้เนี่ยมันจะผอมนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยครับเริ่มคำนวณจาก BMR BMR คืออะไรนะครับ BMR คือพลังงานขั้นต่ำที่ร่างกายเราใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันอย่างเช่นการหายใจสูบฉีดเลือดรักษาอุณหภูมิซ่อมแซมเซลล์หรือว่า ทำงานอวัยวะภายในต่างๆทั้งหมดเราเรียกว่า BMR นะครับเดี๋ยวก็จะมีเว็บไซต์ให้เพื่อนๆสามารถคำนวณนะครับโดยมันจะใช้น้ำหนัก ส่วนสูงแล้วก็อายุนะครับซึ่งก็จะได้ BMR ในแต่ละวันอย่างเช่นถ้าเกิดคำนวณมาได้ 1,900 แคลอรี่นะครับก็ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนนับแคลอรี่แบบง่ายๆกันนะครับก็ขอลงลึกถึง BMR นิดนึงซึ่ง BMR ตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดกินน้อยกว่า BMR อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกร่างกายเราก็จะผอมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดกินมากเราก็จะอ้วนแต่ประเด็นคือไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นนะครับบางทีมันจะมีตอนที่เรานอนนะครับแคลอรี่มันก็ยังลดลงไปอีกนะครับนั่นหมายความว่าเราจะกินเกินได้นิดหน่อยนะครับหรือว่าเราไปเล่นเวทเนี่ยก็จะกินเพิ่มได้อีกนะครับก็ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเราจะเรียกว่า TDEE TDEE เนี่ยคือพลังงานทั้งหมดที่คุณใช้ในแต่ละวันนะครับการกินการเดินการออกกำลังกายการทำงานยกของหรือว่า แม้แต่การย่อยอาหารเนี่ยก็รวมอยู่ใน TDEE เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่างานที่คุณทำกับงานที่กรรมกรทำจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากกรรมกรเนี่ยเขาจะต้องยกของหนักๆเดินทั้งวันนะครับ ก็จะเห็นว่าหุ่นเขาลีนกว่าปกติ โดยที่เขากินสารอาหารแบบไม่เยอะมากนะครับ กินสารอาหารเท่ากับคนทั่วไปแต่ใช้พลังงานเยอะนะครับ อันนั้นก็คือ TDEE ของเขานะครับ แล้วก็ของคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับ อาจจะนั่งทั้งวันอาจจะใช้พลังงานไม่เยอะนะครับ อาจจะเดินน้อยมากนะครับ แล้วก็อันเนี้ยทำให้เขาเนี่ยใช้พลังงานได้น้อยกว่ากรรมกรนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึง TDEE เนี่ย มันก็จะเอา BMR เนี่ยมาคูณกับ activity factor นะครับ activity factor คืออะไร ก็ บางคนนะครับเขาก็จะมีการออกกำลังกาย 6-7 วันนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็จะทำงานแล้วก็มีเวลาออกกำลังกายแค่ 3-4 วัน อันนี้ก็จะเป็น activity ที่เรา ทำงานนะครับ มันก็จะเป็นตัวคูณ อย่างเช่นถ้าเกิดเราออกกำลังกายเบาๆเนี่ยอาจจะประมาณคูณ 1.3 นะครับ หรือว่านั่งเฉยๆ ไม่ได้ออกกำลังกายคือคูณ 1.2 นะครับ พอเราได้ค่าตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปคำนวณสารอาหารสัดส่วน มาเริ่มกันที่ สัดส่วนอาหารเลยดีกว่านะครับนำตัว โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตที่เราใช้ในแต่ละวันนะครับ มาคูณกัน ถ้าเป็นตัวไขมันเนี่ยจะใช้ปริมาณ 9 แคลอรี่นะครับ แล้วก็ตัวโปรตีนจะใช้อยู่ 4 แคลอรี่ ตัวคาร์โบไฮเดรตจะใช้อยู่ที่ 4 แคลอรี่ สมมติ TDEE ผม 2,773 นะครับ เอา 2,773 ตั้งนะครับ หารด้วย 50 ก็คือโปรตีน 50% จะได้อยู่ที่ 1,386 แคลอรี่ แล้วก็ TDEE 2,773 นะครับ หาร 40% จะได้ 1,109 แคลอรี่ แล้วก็ไขมัน 10% เอามาหาร 2,773 นะครับ จะได้ 277.3 นะครับ แล้วก็คราวนี้มาแปลงเป็นกรัมนะครับ โปรตีน 1 กรัมอยู่ที่ 4 กิโลแคลอรี่นะครับ เอา 1386 มาหาร 4 นะครับ จะได้ 347 คาร์โบไฮเดรต 1,109 แคลจะได้ อยู่ที่ 277 นะครับ เมื่อหาร 4 กรัมนะครับ แล้วก็ไขมันอยู่ที่ 9 กิโลแคลอรี่นะครับ เราก็ 277.3 หาร 9 ก็จะได้โปรตีนสารอาหารต่อวันนะครับ ก็จะได้โปรตีน 347 กรัม คาร์โบไฮเดรต 271 กรัม แล้วก็ fat 31 กรัมนะครับ รวมเป็น 2,773 นะครับ ก็โปรตีนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลดสัดส่วนลงมาได้ ก็อยากจะให้เน้นไปที่ไขมันนะครับ ก็อาจเป็นโปรตีนสักประมาณ 40% หรือว่า 30% ก็โอเคนะ ซึ่งอาจจะกินเป็น ส่วน น้ำหนักตัวคูณ 2 ก็ได้นะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยพอเราคำนวณ TDEE BMR โภชนาการได้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกินนะครับ เพื่อนๆจะแบ่งการกินยังไงนะครับ ก็วิธีการนับสารอาหารนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆมีตาชั่งอาหารนะครับ ซึ่งที่จะช่วยให้เราดูสารอาหารได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นข้าว 100 กรัม ไก่ 300 กรัม ผัก 100 กรัม ประมาณนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็เอาทั้งหมดเนี่ย ไปคำนวณที่ ChatGPT หรือว่าบวกสารอาหารเองก็ได้จากเว็บ Google นะครับ มันก็จะมีบอกไว้นะครับ ให้เพื่อนๆเขียนว่า nutrition fact นะครับ ก็จะเห็นสารอาหารทั้งหมดเลย หรือว่าบางคนไม่สะดวก ก็เดี๋ยวนี้อาจจะมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถใช้คำนวณสารอาหารแบบง่ายๆ โดยที่ใช้ AI ในการคำนวณนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ถนัดนะครับ แต่เห็นว่ามันจะมีการถ่ายสแกนQR code นะครับ แล้วก็ขึ้นแอปเลยนะครับ ซึ่งก็สะดวกมากๆนะครับ ต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่อง NEAT นะครับ NEAT นะครับ Non Exercise Activity Thermogenesis นะครับNEAT เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเผาผลาญพลังงานโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งมันก็จะรวมถึง Activity ต่างๆ ที่เราทำจะเป็นกวาดพื้นถูพื้น เดินขึ้นลงบันได แล้วก็เดินเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้พลังงานเหมือนกันหมดเลยนะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราทำเยอะๆเนี่ย เราก็จะเหมือนกับว่าที่เรา burn ไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เวลาที่เราไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าแบบใช้ชีวิตทำงานหนักๆอยู่แล้วครับ อย่างเช่นกรรมกรเขาก็แบบแบกหามยกของอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง NEAT เขาก็จะสูงกว่าคนทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเพิ่มได้นะครับ เราก็จะควบคุม diet ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ burn ได้เยอะด้วย พอเราไปออกกำลังกายเพิ่มเนี่ยเราก็ยิ่งผอมเข้าไปใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้ดีมากๆเลย ก็หลักๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับโฟกัสไปที่ไลฟ์สไตล์แล้วก็พลังงานที่เราใช้แต่ละวันนะครับ ว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ diet ของเราไม่หลุด แล้วก็สามารถ enjoy กับการใช้ชีวิตได้นะครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับจะเป็น Ultimate Transformation ของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่ประมาณ 500 แล้ว จริงๆผมตั้งเป้าไว้ 40 วิวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ฝันผมเป็นจริงนะครับ ขอบคุณครับ